ตัวนี้เป็นเครื่องปั่นรุ่นใหม่จาก BOTH Audio Technic ครับ จากบริษัท BOTH Audio Technic นะครับ ขนาด เก้าจุดสามเจ็ด นะครับ กิโลวัตต์ เอาดึงออกมา สีเป็นสีเทา ท่อไอเสียออกด้านข้างนะครับ นี่มาดึงข้างหน้ามาดึงข้างหน้ามันสีแดง มาดึงข้างหน้า
บ่มาดิ
ดึงออกมาเถอะ ดึงมายังถอยไปไหม ให้เพิ่นเติมน้ำมันกัน เออ
มันสิตก
เอาขนของออกไป นี่นะครับ ฟังก์ชัน ฟังก์ชันก็เป็นปลั๊กนะครับ ปลั๊กอย่างใหญ่เลยนะครับ นี่ นะครับ เติมน้ำมันดีเซลนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นนะครับ อัปเกรดใหญ่ขึ้น นะครับ นี่ เป็นบล็อกใหม่ล่าสุดจากพวกเรานะครับ อัปเกรดเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นแบตเตอรี่ก็ใหญ่นะครับ อ่านี่ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับงานเนียนๆนะครับ ใช้สำหรับรถแห่ อ่าเบสหน้าหกหลังหกได้สบายเลยครับเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นคันนี้นะฮะ ส่วนฝั่งนี้มันก็จะเป็น อ่า ข้างที่เอาไว้ดูดอากาศนะครับ นี่สตาร์ทง่ายใช้คล่องนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น เอ วี อาร์ ครับงาน เอ วี อาร์ เดี๋ยวนะ นี่ เอ วี อาร์ อ่าทำแผงรับอย่างดีนะครับ นี่งานเนียนๆนะครับตัวนี้ก็ไดสตาร์ท อ่า งานสวยครับงานสวยนะครับ นี่ก็ถังน้ำมันนะครับ อ่า สวยงามครับสีเทาดำนะครับ เป็นเทาอ่อนนะครับสีเทาอ่อนสีดำแล้วก็มีสีดำฝาปิดประตู นะครับ เราผลิตจากประเทศไทยนะครับไม่ต้องห่วงว่าอะไร จะยาก จะหายากไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวเราค่อยมาดูรีวิวกันเต็มๆอีกทีครับเราจะขึ้นรถแห่ คันนี้นะครับ ให้ชมกัน ว่าเบสสิบสองใบเนี่ยกับกลาง กี่ดอกวะ ข้างหลังหกข้างหน้าหกโอ้หกคูณหก ข้างหน้าก็หกเซตข้างหลังก็หกเซตนะครับ เบสก็หกดอกนะครับอย่างละสิบสองดอกนะครับ ไอตัวนี้มันจะไหวไหมนะครับ อ่ะจัดไป อ่า อ่าสิบสองเฮด เออ
ตู้ล้มอยู่วันนี้เจ้า ฮะ ตู้ล้มอยู่
ฮะ
ปิดแล้วบ่เดี๋ยวใส่
เอาของใด เอาไปเลยมันจะห่อนก่อน
โอ้ ก็เป็นเป็นยังไงเนาะ ถามไอ้เป็นไหมเขาข้างในเขา
เอาท่อควนออกมาทางนี้ครับ เอาท่อเสียออกมาหาเฮาหน่อย
ไปล่ะไอ้เป็นไปล่ะ
เอาเขาในบ่เอาอย่างไรเอาเอาหัวเขาทั้งหมดบ่
งานครับ
อันไหนไหน
เอาท่อเสียออกมาทางนี้
เอาแบบไหนครับ
เอาอันนี่ละเอาเอาเอาทั้งดาเขาไปก่อนเดี๋ยวอวยมากเขาเป็นเขาประตูนี่
ว่าจะเอาหันตัวนี้
แมนแมนแมน
ว่าจะเอา
บ่
หันตัวนั้นตัวนี้มาอยู่ประตูนี่นะ
ได้บ่
นี่อวยได้อยู่บ่มันบ่ค่าข้านนั่นบ่
ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวจะเอานี่ก่อนเลยเดี๋ยวลงกันหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มีคำแนะนำผมบ่นี่
แนะนำว่า
แนะนำว่าเขาเฮ็ดจังไดจังไดนะ
ใช้มันลงไปเลย
เติมน้ำมันบ่หรือจังได
แนะนำว่าอย่าลืมเติมน้ำมัน
น้ำมันหามแห้งกันบ่ รับประกันจังไดครับ
ประกันปีหนึ่งครับ
รับประกันปีหนึ่ง
แม่น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกหมองก้อยน้ำมันกัน นี่ครับ อันนี้หมองก้อยน้ำมันเครื่อง
ครับผม
อ๋อ
อันนี้หมองเติม อันนี้กรองเครื่องครับ
ครับ
ดึงออกมาทำความสะอาดเป็นแผงเหล็ก
ครับผม
ตะแกรงเหล็กอันนี้แหละ
อ๋อกรองน้ำมันเครื่องเนาะ
เติมน้ำมันเครื่องจนเต็ม
ครับ
ซื้อซื้อมาสองลิตรมันจะเหลือน้อยหนึ่ง ครับ
ใส่ได้ยาวนานครับผม
แอนครับน้ำมันเครื่องกับ ของรถยนต์
กับเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ
มันดีเซล สิบ ดับเบิลยู สามสิบ
มา
ระวังมือเด้อระวังมือเด้อ
แล้วมาเออให้มันเกาะเออเกาะนั่นแล้วบัด โอ้มีอุปกรณ์ดอก
อ่ะ เราจะเอาใส่รถแห่ครับ ได้เยอะมันบ่หนักหรอกครับ
เนาะ
<laughs> พ่อเข่งๆนี่แหละ
จัดการ มาโจดึงกัน
เอา
เดี๋ยวดึงมาก่อนเดี๋ยว รูดมาอีกก่อนรูดมาอีก
ระวังมือระวังมือเด้อ
มาเลยครับ
ระวังมือเด้อ
อ๋อ
โอ้คุณคุณระวัง
เนี่ย
คุณระวังนี่
เอาโจ เหลือเหลือไว้จักหาเส้น
มันก็ลงมาที่สั่ง
ลุงลุง
เนาะ
แล้วไปทางไหน
ไหนอะ
ไป
เอาทางนี้เขาไปเลย
ยืนนี้พาหลังเลย
ไปเดี๋ยวเอาอีจับเจ้าจับเพิ่งเอา
ไป
เดี๋ยว
ดึงออกไประวังมือความ
เดี๋ยว
กินมือเร็วๆเด้อรุ่น
ดับ เอาเอาเอาเนี่ยมาจับเนี่ย โอ้แห้ง
นี่อันนั้นบ่ผิดนี่ลั่งกระดาษลั่งลั่งกระดาษ
บ่เอื้อ
เออ
ลั่งกระดาษมา
นะครับ
มาอีก
ดึงออกไปดึงออกไป
เออมา
ดึง
เอา เอาจับเอาโยจับเอา
ระวังมือนะ
จับเอา
เอา เอาของไล่ไหน
นี่ละ
<laughs> บ่นักบ่นัก
ดันดันระวังมือระวังมือ
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเลย
ระวังมือเด้อระวังมือเด้อ
ยกขึ้นยกขึ้นยกยกขึ้นยก
เออสบาย
เออแจ๋ว อะไรจะสวยงามปานนั้น
สบาย สวัสดีครับ
โอ้ดีหนัก
เอาผ้าเหรียญลงนะ
เรียกงอ
ของแถมมาครับนี่
อ่าแถมแถมแถม
โอ้สื่อ สื่อเครื่องฟันแถม
ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องปั่นแล้ว ดังเหมือนรถไถนาแค่โอ้เสียงรถไถนานี่ไป <laughs> ตำนี้ก็เล่นฮะ พามาฟังครับ ดังไม่เท่ารถไถนาหรอกครับ ต้อง BOTH Audio ครับ ต้อง BOTH Audio นี่ครับ ติดตามได้ติดตามได้ อ่า นี่ Power Amp สามสี่หาแท่น หกแท่น แอมหกแท่น สอง อยู่ในแหลกนี่สาม อ่าเป็นห้าเป็นหกแท่นแล้วก็เครื่องปรุง ครับโอ้ควนควนมันตีเข้ามาตลอด
มีทางออก
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดต่อมาอยู่ครับ
<laughs> อ่าครับ
ตัวนี้ตัวนี้สวิตช์ไฟคือกดกดเปิดเล่นมาครับเนี่ย
บ่บ่ได้เฮ็ดหยังครับ
ไฟคือบ่ขึ้น
เอา เอาเฮาท่านได้เปิดเด้
เปิดตัวไหน
เปิดเสียงไหม
เปิดแล้วครับ
เนี่ยท่านได้มีเสียงมาเลยครับ
เนี่ยเปิดแล้วครับ
เนี่ยมันบ่ต่อไหม เนี่ย ต่อไฟไฟไปครับท่านได้ต่อเด้ ต่อไฟไฟต่อไฟไฟ
มอบผลงานแด่แฟนๆแดนอีสาน ขอฝากชื่อเอาไว้ในวงการ
เอาขึ้นขึ้นอีกอยู่ครับ
ผลงานเพลงใหม่มอบให้คุณ
เปลี่ยนเพลง อ่ะ
ศิลปินคนอีสานลูกนาท่า
นี่
ดันเอาไว้อย่าให้สูญ หมอลำซิ่งฝากไว้ในใจคุณ
นี่ power amp ห้าแท่นนะครับ เครื่องปั่นไฟหนึ่งเครื่องนะครับ เครื่องเล็กของเรา นะครับ
สาวแดนเซอร์นักดนตรีเวทีพร้อม
เบอร์จนแอมคลิปเลยครับ
จะขับกล่อมบรรเลงเพลงอีสาน ขอแฟนๆหน้าเวทีชมชื่นบาน
เดี๋ยวรอดู รอดูแอมเบสนะครับ
รอยหวานสีเพราะคือคือแรงใจ
ว่ามันจะคลิปไหม เนี่ย
ทีมงานอุดมสายซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดร่วมกับทีมงานฮักแพงการดนตรี
ก็น่าเตยเนี่ย คืนนี้ครับคืนนี้ อ๋อมันเบลอแล้วนะ อ่ะคลิปแล้วคลิปแล้วนี่มันแดงแล้ว เนี่ยเครื่องปั้นท่านว่าท่านได้ติง อ่าแสดงว่ามันเหลือๆแล้ว เครื่องปั้นพ่อ คลิปแล้วครับ อ่าเครื่องปั่นยังทำงานนิ่งๆนะครับ สบายใจนะครับ ตัวนี้เบสหลังหกดอก เบสหลังหกเบสหน้า อ่ะ เสียงเสียงดีกว่า ไฟฟ้า เยอะเลยครับ อ่า
ว่าอยู่มีตึบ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 
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันปรับเดี๋ยวน้ำมันเออฟ้ามันปรับ
โอเคเอาเป็นว่าเยี่ยมครับ จบงานรายงานข่าวเพียงเท่านี้